สวัสดีครับ วันนี้แนะนำซุปงาดำให้เพื่อนๆซุปงาดำกินนี้ทำให้สุขภาพดีมากเลยเกี่ยวกับอะไรนะ เกี่ยวกับ ผงขาว เกี่ยวกับผิวสวย เกี่ยวกับ ไตดี เวลา ไตดีมากคุณ อาจจะแก่ช้า ผมรู้จักคนไทย ปกติก็กินอาหารเข้มมากถ้าเข้มไป อาจจะไตไม่ค่อยดี ไตไม่ค่อยดีก็แก่เร็วกว่า แต่ เราทำซุปงาดำ เราต้องมีหลายอย่างเพราะว่าเราเปิดร้านอาหารไม่ใช่ทำที่บ้านอย่างเดียว งาดำทำไมต้องมีงาขาว เพราะว่า งาดำถ้า 100% ผังงาดำ งาดำก็ รสชาติขมนิดหน่อย เพราะว่าเราต้องผัก แล้วก็ใส่ที่เครื่องปั่น แล้วก็อันนี้มีหลายอย่างต้องฝัดที่เตาออก แล้วก็ให้แห้ง แล้วก็ ฝัดที่เครื่องปั่นเหมือนกัน งาดำ ถ้าเรา ทำงาดำอย่างเดียว ซุปงาดำถ้างาดำอย่างเดียว อาจจะน้ำมันเยอะ กินอาจจะไม่ อร่อยเท่าไหร่ เราก็มี ลูกเตย ลูกเตย ทำให้ผู้หญิงผิวสวยผิวขาวเดี๋ยวก็ผ่องลมซีริมซีริม อาจจะผู้หญิง 100% ชอบมากเลย อันนี้เป็น วัวนัด กินเยอะก็ทำให้สมองดี ความจำดี ถ้าคนแก่ กินวัวนัด ทุกวัน อาจจะความจำ ไม่หายเลย อันนี้เป็นสมองไทย อันนี้ก็เป็น ถั่วลิสง อันนี้ก็เป็น โอมด อันนี้เป็น ออมนใหญ่อันนี้เป็นออมนเล็ก อันนี้สามอย่างกินแล้ว แล้วก็ ทำให้ปอดดี เพราะว่าปอด เรา ต้องมี เหมือน ที่ตัวเราเหมือนอากาศ ถ้าปอดดี กับไตดี ผิวสวยด้วยเดี๋ยวก็เกศาด้วย มีเพิ่มหมกผง วอลนัทแล้วก็อัลมอนด์ งาดำ ทุกอย่างแพงมากเลย แต่ ถ้าอยากสุขภาพดีแล้วก็อยากแก่ช้า ไม่อยากไปหาหมอบ่อยๆอาจจะกินซุปชาดำซุปงาดำ อาจจะคุ้มกว่า ไม่ต้องกลัวทุกอย่างราคาแพง แต่ กิน อาหาร ให้สุขภาพดี ไม่ต้องไปหาหมอ แล้วก็มีสมองดีก็แข็งแรงมีแรงทำงาน อาจจะ ดีกว่า เก็บเงิน แล้วเราอาจจะทำ ผักงาดำ กับงาขาวให้เพื่อนๆดูหน่อย ซุปงาดำเราทำทุกอย่างเสร็จแล้วสีอาจจะเหมือนนี้